ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของช่วงบ่ายวันนี้ครับกับประจำวันที่ 28 เดือนธันวาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับเริ่มเปิดไปเมื่อวันที่ผ่านมาครับเวลาสุดทางฝั่งของทางด้านนครปฐมได้ประกาศคว้าตัวทางด้านซองมินตุนเข้ามาร่วมทัพในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดนั้นครับล่าสุดได้ประกาศเปิดตัวทางด้านซอว์ มิน ตุนกองหลังเข้ามาร่วมทีมครับเพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลลีกโบทลีกประจำฤดูกาล 2023 เนี่ยครับและโดยแข้งวัย 31 ปีนั้นครับก็ได้ลงเล่นไป 18 นัดในกับสโมสรปีนัง FC ทีมในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกก่อนที่ย้ายเข้ามาเล่นในกับทัพเสือป่าราชาครับในช่วงเลกที่ 2 อีกทั้งครับยังเคยเล่นในกับสโมสรอย่างตานันยานานาบอนสโมสรยางกุงยูไนเต็ดในลีกของทางด้านเมียนมาก่อนที่จะตัดสินใจครับย้ายเข้ามาค้าแข้งในเมืองไทยให้กับสโมสรชลบุรี FC สุโขทัย FC และตราด FC เลยครับและสัปดาห์ซอมมินตุนนั้นครับก็ถือเป็นนักเตะคนแรกที่ทางนครปฐมนั้นครับเสริมทัพเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในเลกที่ 2 นี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับแฟนบอล BG อยากได้แต่ฟอร์มดันไปเข้าตาแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดเลยครับเล็งที่จะคว้าตัวทางด้านทาคุ อิโตะเข้ามาแทนที่อย่างทางด้านอามาดูสุคูน่าเลยครับเลยก็ถือว่าได้เป็นแชมป์ไทยลีก 2023 ลีกแรกอย่างเป็นทางการเลยครับแม้ว่าจะยังเหลือโปรแกรมนัดตกค้างอีก 2 เกมสำหรับทางด้าน ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามครับพวกเขานั้นครับกลับต้องเสีย 2 แข้งตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บทางด้านเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางที่เจ็บบริเวณหัวเข่าด้านขวาครับจากการแข่งขันรายการ FC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเลยครับและทั้งนี้ครับโดยเป็นนัดที่ทัพแข้งเทพนั้นครับก็บุกไปชนะคิเชีย4 2-1ครับในบอลถ้วยของเอเชียไปเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งก็โดยผลการตรวจ MRI นั้นครับออกมาว่าเจ้านิวนั้นครับได้รับอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรงครับบริเวณเอ็นประกอบข้างด้านในและเอ็นไขว้หน้าและอีกคนครับสดๆร้อนๆครับนัดที่เปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทฟซีไป1-1ครับนั่นก็คือตรันเจ้าปอกปอกเกล้านันท์ที่บริเวณข้อเท้าด้านซ้ายโดนทับครับก็ต้องถอนตัวออกจากทีมชาติไทยเช่นกันเลยครับและทั้งนี้ครับก็ทำให้พวกเขาครับประสบปัญหาในแดนกลางและริมเส้นจึงเป็นสาเหตุครับให้ทีมสตาฟกระโดดเข้าสู่ตลาดซื้อขายในช่วงเลกที่ 2 ซึ่งพวกเขานั้นครับก็จะวางแผนครับที่จะขอซื้อตัวอย่างทางด้านทาคุ อิโตะจากทัพเสือป่าราชานครปฐมยูไนเต็ดหลังประทับใจครับฟอร์มของอดีตดาวเตะอย่างทางด้านอเมริเนียนอาเคนครับเป็นอย่างมากกับการยิงไปได้7ประตูแถมพึ่งกอด2ประตูครับพาทีมบุกชนะ BG ปทุมไป2-1เมื่อแมตช์ล่าสุดเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับมีการคาดการณ์เลยครับว่าแข้งเทพนั้นครับถ้าจะได้ในรุกอย่างทางด้านทาคุ อิโตะเข้ามา สโมสรก็น่าจะปล่อยตัวอย่างทางด้านอามาดู สุกุนากองหน้าชาวฝรั่งเศสออกจากทีมแม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาจากสโมสรอย่างทางด้านมาริบูยูไนเต็ดทีมจากลีกสูงสุดของแอฟริกาใต้ก็ตามแต่ว่าการยึดตำแหน่งตัวจริงของเขาไม่สามารถทำได้ครับเพราะก็ได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่ฟุตบอลถ้วยเท่านั้นแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปกันที่จ่าฝูงของทางด้านไทยลีก 2 กันหน่อยครับอย่างทางด้านนครศรียูไนเต็ดมังกรแดนใต้ล่าสุดครับออกมาประกาศแยกทางกับทางด้านเปโดร เปาโลเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านนครศรียูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านเปโดร เปาโลครับกองหน้าของทีมหลังจบเลกแรกของศึกไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาล 2023 เลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางสโมสรครับได้ออกมาเปิดเผยอีกเลยครับว่าต้องขอขอบคุณทางด้านเปโดร เปาโลที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและแสดงความเป็นมืออาชีพให้กับทางสโมสรครับมาโดยตลอด 17 นัดที่ผ่านมาและทางสโมสรนั้นครับขอให้โชคดีกับเส้นทางฟุตบอลต่อไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านนครศรียูไนเต็ดนั้นครับก็จะเปิดบ้านพบกับสโมสรจันทบุรี FC ในวันที่ 7 มกราคมนี้ครับที่จะคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงที่สนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับล่าสุดมีการเปิดเผยรายชื่อทีมงานของทางด้านอิชิออกมาครับในทีมชาติไทยคนใหม่เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านอิชินั้นครับเอ็ดโค้ชชาวญี่ปุ่นครับได้คุมทีมชาติไทยครับลงฝึกซ้อมมือแรกไปเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นในเกมกระชับมิตรดีเลยครับและโดยล่าสุดเลยครับได้มีการเปิดเผยทีมงานของทางด้านอิชิกับทีมชาติไทยครับมีดังนี้ครับคนที่1เลยครับก็คือทางด้านนฤเบศแสงสว่างเป็นผู้วิเคราะห์เกมมิซุโอะคาโตะผู้ช่วยโค้ชมาซาดะอิชิครับเป็นเอ็ดโค้ชเฉลิมชัยชินเชิญพงศ์ครับเป็นรามซาโลเอเดียนครับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูชาวบราซิลและคนสุดท้ายครับก็คือทางด้านกิตนาภพเดงกุราเป็นโค้ชฟิตเนสเลยครับ และซึ่งโดยนอกจากนี้ครับก็จะมีทีมงานหลังบ้านนักวิเคราะห์เกมชาวญี่ปุ่นครับและนักฟิตเนสชาวญี่ปุ่นซึ่งก็จะทำงานออนไลน์ครับคอยที่จะส่งข้อมูลให้กับทางด้านมาซาทาดะ อิชิอีกด้วยเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารปิดท้ายก่อนนี้ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านกองกลางทีมชาติไทยกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าเตอร์ล่าสุดครับได้ออกมามองเลยครับว่าได้ดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นนั้นครับก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียด้วยกันเลยครับโดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ครับก็จะมีนักเตะครับจำนวน 11 คนร่วมฝึกซ้อมครับซึ่งส่วนที่เหลือครับก็จะเดินทางเข้ามาตามสมทบกับทีมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสังกัดเลยครับและโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านวีระเทพนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกแต่ทางด้านอิชินั้นครับทำงานในประเทศไทยมานานก็น่าจะรู้สไตล์นักเตะเป็นอย่างดีส่วนการเจอกับญี่ปุ่นนั้นครับเป็นทีมระดับโลกอยู่แล้วครับเราก็จะทำให้ดีที่สุดและเก็บประสบการณ์มาปรับใช้กับทีมชาติไทยในรายการต่างๆถ้าได้รับโอกาสครับก็จะทำให้เต็มที่ครับเราก็จะศึกษา ว่าทีมที่ดีว่าเขาเล่นคนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบหรือความสามารถเฉพาะตัวแต่รู้สึกในทางด้านเอเชียนคัพครับเป็นอีกครั้งครับที่เราได้เข้ารอบและหวังว่าเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดไม่ว่าเราจะเจอกับใครเราก็จะตั้งเป้าหมายครับว่าชนะและก็เก็บประสบการณ์มาปรับใช้กับตัวเองและทีมชาติเพื่อให้ทีมนั้นครับพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลยครับและซึ่งสุดท้ายครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนครับไม่ว่าจะตามไปเชียร์ที่ญี่ปุ่นหรือทางบ้านทุกคนก็จะทำอย่างเต็มที่เป็นวันที่1มกราคมอีกด้วยครับก็จะพยายามที่จะเก็บชนะเป็นของขวัญให้กับทุกคนเลยครับและสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับก็จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นครับในเกมอุ่นเครื่องก็คือวันที่1มกราคม 2024 วันปีใหม่เลยครับที่สนามกีฬาแห่งชาติของทางด้านโตเกียวครับในเวลา 12 นาฬิกาตรงครับตามเวลาประเทศไทยบ้านเราเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ